เฮ้ย พี่ขา พี่ออส พี่ออสขา พี่ออสขาช่วยน้องด้วยค่ะพี่ออส พี่ออส พี่ออสขา
ตายแล้ว ใครเนี่ย ผู้หญิงที่ไหนเนี่ย เจ้าพี่
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำไมทำแบบนี้อะฮะ
พี่ออสขา ปิ๊ด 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 พี่ออสขา
ดูที่น่าเกลียด
พี่ออสชอบ พี่ออสชอบ
ผู้หญิงที่ไหนเนี่ย อุ้ย
อุ้ย แต่แม่จำลูกไม่ได้ไง
แกทายไปทุนเลยเนี่ย
พ่อจักจีเหรอ
ขอเดชะ กระหม่อมฉันไม่ยอมนะเจ้าค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย โผล่มาตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
บ้าปะเนี่ย
เสื้อมึงหลุดแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวพ่อ
อะไรกันเนี่ย
ช่วยลูกด้วย พระประยูรจะฆ่าลูก
ขอเดชะ สองราชบุตรบุกรุก ขึ้นหาลูกสาวของฉันนะเจ้าค่ะ
ไม่จริงพระเจ้าค่ะ กระหม่อมไม่ได้บุกรุก ไม่ได้ขึ้นหา แต่กระหม่อมฉันน่ะมีเดิมพันกับท่านพระประยูรวงศ์ เราเนี่ยรักกัน หวังจะแต่งงานกัน พระประยูรบอกว่ามีวิธีไหนก็ได้ พิสูจน์ความรัก ให้กระหม่อมฉันเข้าไปเอาแหวนต้นตระกูลจากลูกสาวเขา ให้หาวิธีเข้าไปเอง กระหม่อมฉันก็หาวิธีปลอมตัวเข้าไป พอได้แหวนมาไม่ยอม ไล่ยิงกระหม่อมฉันมาพระเจ้าค่ะ
แต่ขอเดชะพระเจ้าค่ะ สองราชบุตรปลอมเนื้อปลอมตัวเข้าไปแบบนี้ เพราะฉะนั้นสัญญาถือเป็นโมฆะพระเจ้าค่ะ
ก็ในสัญญาไม่มีบอกว่าห้ามปลอมตัวนี่ นู่นก็ไม่เอาเป็นพ่อตาเจ้าไม่ชอบ หรือแกอยากเป็นหอยหลวงวะ
เฮ้ย
ท่านหลวง ท่านน่ะโตแล้ว พูดคำไหนก็ต้องเป็นคำนั้นสิ ถ้าหากว่าเด็กเขารักกันจริงนะ เอาเป็นว่าเราจะขอลูกสาวท่านทั้งสองคนน่ะ เป็นคู่แต่งงานกับราชบุตรของเราซะเลย
ใช่
ขอเดชะ องค์ฟ้าหญิง ใช่กระหม่อมฉันจะหมิ่นเบื้องสูง แต่สองราชบุตรไม่เคยเคารพและไว้หน้ากระหม่อมฉัน แล้วคนประเภทนี้หรือพระเจ้าค่ะ ที่กระหม่อมฉันจะยกลูกสาวให้ไปอยู่ด้วย
อ้าว
ยังไงกระหม่อมฉันก็ไม่ยกให้อยู่นะเจ้าค่ะ
เฮ้ย คนดีๆแบบนี้แกยังไม่เอาเป็นพ่อตาเจ้าไม่ชอบ หรือแกอยากเป็นท่านหอยเหลี่ยมวะ
เฮ้ย
โหรหลวง
ไม่ต้องพูด
อะไรกัน พระประยูรวงศ์ ท่านโหรหลวง ในเมื่อเด็กเขารักกันชอบกันขนาดนี้แล้ว ก็ให้แต่งงานกันไปไม่ได้หรือยังไง ถ้าหากท่านไม่ยอมให้ เอาละ เจ้าก็ไม่ต้องไปแต่งงานกับเขา เดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าน่ะ ไปที่เมืองของเพื่อนพ่อ สาวๆสวยๆเยอะ เดี๋ยวพ่อพาไปแต่งงานใหม่ลูก
ขอเดชะพระเจ้าค่ะ ถ้าต้องไปแต่งงานกับราชธิดาเมืองอื่น กระหม่อมฉันก็ไม่ยอม
อ้าว
เวลาขอก็ไม่ให้ เวลาเราจะพาลูกชายเราไปแต่งงานที่อื่นท่านเองก็ไม่ยอม และจะเอายังไงกันแน่ล่ะหอยเหลือง
เฮ้ย
อะไรเนี่ย มึงนั่งดีๆนะ โหนมึงออก มึงรู้ไหม หายนางลิเกออกมาดูมึงบานเลยเนี่ย
รักเลยอะ
พระประยูรวงศ์ โตๆกันแล้วนะ จะเอายังไง